คลิปรีวิว Honda Street สี่ร้อย นะครับ คันนี้แต่งเพิ่มหลายรายการเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน รถเพิ่งลงเมื่อกี้นี้นะครับ ช่างเพิ่งออกจากอู่เมื่อกี้นี้เลย เก็บงานใหม่หมดนะครับ ทั้งคันเลยนะฮะคันนี้ ระบบไฟระบบเครื่องสีใหม่ทั้งคันนะครับ ยางใหม่ล้อใหม่หมดเลย คันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป before after ให้ดูนะครับ มาดูของแต่งนะฮะ ก็มี แฮนด์แต่งนะครับ ตุ๊กตาแต่ง ครอบโช้คนะครับ ล้อหน้าเบิกขึ้นใหม่นะครับ ขอบ สิบหก พ่น powder coat นะครับ ยางหน้าฟันเลื่อยเบิกใหม่ครับ กรอง เอส แอนด์ เอส แท้นะครับ เบิกใหม่ครับ ชุดสีทำใหม่นะฮะ ท่อตีใหม่นะครับ แนบเงินครับ พันท่อใหม่ เบาะสปริงนะฮะ คนท้ายแต่ง ยางหลังใหม่ โซ่สเตอร์เต็มนะครับ ของลงของเหลว พัดลม พัดลมทำงานปกตินะครับ โหดมากครับคันนี้ หนาตึ๊บเลย เงาวิ้งนะฮะ หล่อๆเลยคันนี้ พร้อมออกงานเลยนะครับ หล่อจัดเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูนะฮะ นี่สตาร์ทแบบรถยนต์นะฮะ ติดง่ายๆเลยนะครับ สุดทุกเกียร์แน่นอนครับคันนี้ คันนี้เอกสารทะเบียนแท้นะครับโอนขนส่งนะครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งเปลี่ยนชื่อแจ้งย้ายด้วยนะครับ สำหรับคันนี้จบไปที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ รถสวยๆ แต่งจบๆพร้อมออกงานนะฮะ นี่ก็รอส่งนะครับ บึงกาฬนะครับ อันนู้นยังไม่ได้เปิดขายนะ ทำไม่ทัน ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆครับ